สวัสดี นี่คือช่องชอชอชอ ชอบช่วยแชร์นะครับ หลังจากที่ผมเคย ลงคลิปการเล่นโปรแกรม winamp นะครับ ให้เล่นเพลงต่อเนื่อง ไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ มี ผู้ชมถามเข้ามาในช่องว่าทำยังไงถึงจะตัดหางเพลง เดี๋ยวเราก็มาดูกันอีกทีนะครับ อันนี้คือเดิมๆนะครับ อ่า อันนี้คือไม่ได้ตั้งค่าใดๆเลยนะครับ เพลงก็จะจบไป มีช่องว่างอยู่ อารมณ์ไม่ต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้ง ค่ากันใหม่ โดยการกดที่ config นี่นะครับ จะโชว์ equalizer ขึ้นมานะครับ เรากดตรงนี้ toggle นะครับ แล้วก็ตั้งตรงนี้ไปที่ สิบเอ็ด นะครับ จะลงตัวที่สุดนะครับ ท่านอื่นๆลองไปตั้งดูแล้วกันว่าจะลงตัวที่เท่าไหร่ แต่ของผมลงตัวที่ สิบเอ็ด นะครับ อ่า ลองมาฟังกันใหม่ นี่ครับ เพลงก็จะเล่นแบบต่อเนื่องนะครับ ไม่มี ช่องว่างระหว่างเพลงนะครับ แค่นี้ก็จะทำให้การฟังเพลง อารมณ์ไม่สะดุดแล้ว ถ้าชอบ กดแชร์ ให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับผม